อ่ะเข้ามาแล้วหนึ่งท่านครับผมสวัสดีทักทายก็แล้วกันครับวันนี้มีรถของถูกมาขายให้นะครับผม เข้ามาแล้วหนึ่งท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวรอพี่น้องเข้ามาสัก5 คน6 คนก่อนเด้อนะโอ้มาแล้วอ่ะ วันนี้มีรถถูกๆมานำเสนอเด้อพี่น้องนะ วันนี้มี Honda City เป็นรถตีเทิร์นนะครับคันนี้เป็นรถตีเทิร์นจากเชียงใหม่นะครับ ก็ มากันแบบเช้าๆเลยวันนี้นะครับปกติเราจะมากันช่วงเที่ยงนะครับหรือบ่ายโมงวันนี้ มากันแต่เช้าเลย วันนี้มารถนำเสนอรถตีเทิร์น Honda City ปี 46 คันนี้เป็นรถบ้านนะไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สอ่ะ 49,000 เด้อนะ 49,000 ขับมาแล้ว900กิโลจากเชียงใหม่นะครับผมคันนี้ เกียร์ออโต้ นะครับผมเกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาพี่น้องรอคนเข้ามาก่อนนะครับผมเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันสวัสดียามเช้าๆสายๆทุกท่านครับผม เดี๋ยวรอ คนเข้ามาชมก่อนนะครับ12 ท่านเอาโอเคนะครับมาแล้ว เริ่มกันเลยนะครับผมกับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมีรถ Honda City ครับผมคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ปี 2000 น่าจะประมาณ 2003 นะคันนี้รถบ้าน ผม ติดตั้งนะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 49,000 นะครับผมค่าส่งคิดตามระยะทาง ขับมาจากเชียงใหม่นะครับผมเนี่ย เอาไปเทิร์นพอดีลูกค้าเทิร์นตีเทิร์นกับเอาติสนะครับผมมานะครับ ก็ มีใครสนใจไหมเอ่ย 49,000 นะ นี่กุญแจสำรอง2ลูก รถประมาณ4มือ ไม่220,000กิโลรถไม่เคยติดแก๊ส สีก็มีตำหนิ ตามอายุการใช้งานนะครับผม รถขับทางไกลมาแล้ว900กิโลจากเชียงใหม่มาสุรินทร์ ขับมาเมื่อวานนี้นะพี่น้องนะผมไปขับมาจากเชียงใหม่นะ ก็ประมาณนี้ 49,000 จำ 5,000 บาทเลยค่าส่งตามความเป็นจริงตามระยะทางนะครับผม พอดีลูกค้าแลกเทิร์นมากับเอาติดสีเทาดำเมื่อวานนี้ตัวที่ผมขาย 79,000 นะลูกค้าตีเทิร์นมานะ อันนี้ผมก็เลยเอามาลงให้พี่น้องชมเป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยเพดานสวย ภายในนี้บอกว่าผ่านเลยภายในนะสวย อันนี้เป็นรถไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยติดตั้งแก๊ส เป็นเบาะกำมะหยี่นะเบาะกำมะหยี่ขาวๆอยู่สวยๆอยู่ของก็ดูเรียนดีอยู่ ภาษี69เล่มทะเบียนครบ แต่ว่าสีไม่ค่อยสวยก็ต้องมีเก็บงานด้วยเอาไปเก็บงานตัวเองนะครับ49,000 นี่ก็ยังไม่ได้เก็บอุปกรณ์ของออกอยู่นะ รถได้มาเมื่อวานนี้นะครับผมนี่เบาะหลังก็อาจจะมีเปื้อนนิดหน่อยเอาไปซักเอาเองนะ อันนี้โอ้ยหล่น แมส ประมาณนี้เป็นรถใช้งานเองแก ขับไป แค่ ในเขตการศึกษานะครับผมมหาวิทยาลัยเพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผม เป็นเจ้าหน้าที่มหาลัยนะครับ ก็ มีท่านใดสนใจไหมเอ่ย ผมตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทผมขับมาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้รถ เชียงใหม่ ประมาณนี้ จอสีสวยเบาะสีสวยอยู่เบาะขาวๆอยู่สะอาดอยู่ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะผมว่า รถขับทางไกลมาแล้วนะพี่น้องนะไม่ต้องกลัว รถขับทางไกลมาจากเชียงใหม่ผ่านเขาน้ำหนาว83 กิโลนี่ผ่านแล้วขึ้นเขาสบายเลย ไปเชียงใหม่ ออโต้ 49,000 บาทครับพี่น้องครับผม Honda City นะ 49,000 บาทนะครับผม รถบ่เคยติดแก๊สเด้อพี่น้องรถบ่เคยติดแก๊สนะครับผม มีท่านใดสนใจบ่พี่น้อง รถบ้านนะครับคันนี้เด้อรถบ้าน นะครับผม Honda City กระจกหน้ากระจกหลังเดิมนะ บ่ได้ต้องกดอย่างเดียว ทักเขามาแต่ทักทายนะครับเด้อพี่น้องนะครับผมทักทายเขามาเนี่ยนะครับผม ไปสวัสดี ยามสายๆ 49,000ครับ49,000มีสนใจบ่นะครับผม ค่าส่งคิดตามระยะทางมัดจำ5,000 บาทส่งให้โลดนี่ภายใน มานี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้เครื่องมือสร้างนิ้ว เครื่องมือหากินเขา ประมาณนี้ครับพี่น้อง รถบ่เคยติดแก๊สได้ครับผมไม่เคยติดตั้งแก๊สดู สวยเลย ย่างอะไรกิบๆเลย ไม่แรงอยู่ตรงนี้ ไม่แรงอยู่ตรงนี้ ย่างอะไรสวยๆป้าดย่างอะไรยังใหม่ตัวนี้เนาะโอ้ นี่ เอาหนังไปกินก่อนนะ ซื้อไม่ขวดละ10 บาทไปเลยเนี่ย เปิดฟ้ายังไงท่านเปิดนะท่านเปิด ไม่แช่ตู้เย็นไว้กิน พี่น้องสนใจป่ะครับ49,000ครับผม49,000นะ สีก็ตามอายุการใส่งานครับผม เก็บประมาณ 2-3 จุดนี่แหละนะครับผม รถขับแล่นทางไกลมาแล้วครับจากเชียงใหม่เด้อครับเด้อนะครับผมขับมาจากเชียงใหม่ นะครับผมเมื่อวานนี้ พอดีบริถ่ายคลิปไปนะครับวันนี้ ก็พาไปพากลับครับผม ย่างก็ถือว่าใส่แต่อีกรุ่นอยู่ย่างนะครับผม49,000 บาท ครับดีกุญแจสำรองลูกพี่น้อง เป็นการนำทางให้เราเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผมปุ่นเขากำลังปีนี้ Honda City 49,000ผมว่าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนาะ บางคนยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานอยู่ มีรถเก๋งสักคันนะครับผมไปขี่โกโก้ไปหาตีไก่ก็ได้นะพี่น้องเด้อ ไปขี่ไปหาตีไก่ ฝากไปเนี่ยนะครับกับพี่น้องสมองสบอนสมองสแจแล้วกัน 49,000 บาทนะครับผม นี่ เกียร์ออโต้แท้นะครับผม เกียร์ออโต้แท้เอา สนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 093-373-6126 นะครับผม 093-373-6126 ไหมบักแดงหน่อยมายืดอย่างน้อยนี่เนาะ เดี๋ยวชีเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องให้นุ่งในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สวัสดียามเช้าๆสุภูสุคนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์1,500เด้อพี่น้องเด้อเป็นเครื่องยนต์1,500บ่เคยติดแก๊สนะครับผม ไฟฟ้าปกติแอร์เย็นช่วงล่างแน่นเกียร์นิ่มคันนี้ เกียร์นิ่มนะครับผมขับม่วน แล่นทางไกลสบายสบายแต่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับผม 49,000 บาทครับพี่น้องครับรถอยู่บ้านแต่ตำบลถาดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรศัพท์ 093-373-6126 เนาะ 093-373-6126 นะครับผมพระเดชพระคุณเจ้า บ่ทันมีรถใส่กันเด้อครับเด้อคันนี้ครับผมนี่ เอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกไปใส่งานได้เลยนะครับผมขี่น้ำทงน้ำทากันเลยครับผม คันนี้ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายคอมเมนต์เข้ามาเล่นน้ำกันนะครับเด้อนะครับพี่น้อง เข้ามาเล่นน้ำผมเนี่ยทักทายมาเลยนะครับผมขอบคุณหาทิปคนดูกดไลค์คนเดียว <laughs> โอ้ยพี่น้องกดให้ผมเนี่ยครับผมเห็นว่าก็ได้เนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผ่านมาก็แวะกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมอยู่จังหวัดไหนทักทายกันมาได้ครับผมนะกับรถ59,000นะครับผมคันนี้โอ้วพีท49,000โอ้ยสิแพงไปหนาเลยเนาะ สวัสดีพี่บุญช่วยสวัสดีครับ สวัสดีพี่บุญช่วยแก้วใจบุญนะฮะหนึ่งคอมเมนต์อ่ะสามีก็ดีใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้เบิ้งนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับเด้อนะเกียร์นิ่มครับผม รถ49,000นะครับกระจกหน้ากระจกหลังยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะครับผม รถประมาณ40,000ไม่220,000กิโลนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ้งก่อน อันนั้นเดี๋ยวขอเอากระจกลงก่อนอย่ามันล็อก สตาร์ทให้ฟัง เห็นแล้วพี่น้อง นี่แหละฮอนด้าพี่น้องฮอนด้านิ่มครับผม49,000ครับผม49,000นะครับ พี่น้อง มองหารถไปใส่ในครัวเรือนนะครับผม49,000ครับผม รถ49,000 บาทไม่รู้ครับค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับผม นี่ พี่น้อง สนใจบ่ <laughs> ขอบคุณครับพี่บุญช่วย49,000ครับผมนี่49,000ครับผมอ่ะพี่น้องอ่ะ นี่เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้เบิ่งเนาะนี่อันนี้ผมไม่ได้เปิดเดี๋ยวเด้อ ขาย49,000แล้วพี่น้องบ่ได้ขายแพงหรอกนะพี่บุญช่วยนะ กระจกทุกอย่างนี่เป็นของโตโยต้าบ้านหนาจะเป็นของฮอนด้าอยู่ขายแต่โตโยต้าไรก็พิษพี่น้อง ลืมข้าวเหรอ